สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนู กำลังจะเกิดกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนูทุกท่านเลย คลิปนี้ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูกันบ้าง ข่าวดีสิ่งดีๆนะคะ เรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ขอพลังงานชาวราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนู นี่คือ energy ของคุณ สองไม้เท้า ใบแรกก็ เกิดขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ คุณกำลังรอคอย ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น รอคอย plan ใหญ่ๆในชีวิต รอคอยการเดินทาง รอคอยการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของอนาคต รอคอยการได้สู่อนาคตที่ดีกว่า และแน่นอนค่ะ การเดินทางไกลของคุณเกิดขึ้นแล้ว ความสำเร็จกำลังเข้ามาหาคุณ อนาคตใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ตอนนี้คุณตั้งหลักให้ดีๆนะคะ เชื่อมั่นและตั้งหลักกับตัวเองให้ดีๆ แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ที่คุณมีความฝันแรงบันดาลใจนะ คุณเป็นนักล่าฝัน คุณเป็นผู้ไล่ล่าความฝัน แล้วก็ความสำเร็จของคุณ เรียกได้ว่าก็จะต้องมองหาโอกาสใหม่ๆเช่นกัน ที่จะได้มีโอกาสที่จะเติบโตนะคะ ในหน้าที่การงานแน่นอนค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เติบโตหน้าที่การงานความสำเร็จ เพราะนี่คือสิ่งที่คุณกำลังมองหา สิ่งที่คุณ กำลังมองออกไปนะคะ ใน ในวันข้างหน้า แล้วก็อนาคตที่ดีกว่าจะเกิดขึ้น โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ การเดินทาง เดินทางไกลนะคะ โชคดีสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ connection ใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็สิ่งที่คุณมุ่งหวังอีก หลายๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น แรงบันดาลใจนะคะ อ่า inspiration บางอย่างนะคะ ส่งผลให้คุณได้โยกย้ายนะคะ จากตัวเอง energy พลังงานภายในของตัวคุณ อยากที่จะให้คุณได้ออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ ออกไปสู่อนาคตใหม่ๆนะคะ แล้วก็ความเป็นพลังแห่งไฟอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีธนูคุณธาตุไฟอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความเป็นไฟ ความเป็นผู้นำ แล้วก็เอกลักษณ์ คุณค่าในตัวตนของคุณทุกเรื่องเลยจริงๆ ที่จะทำให้คุณได้ ไปจุดเปลี่ยนแห่งอนาคต แล้วก็สิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีบางอย่างเข้ามาหาคุณ ให้คุณได้มีโอกาสขยับขยายโยกย้ายในสิ่งสิ่งนั้นกับธุรกิจก็ตาม แต่หน้าที่การงานก็ตาม หรือว่าการเรียนต่ออะไรบางอย่างนะ อาจจะเรียนภาษาการไปเรียนต่างประเทศ หรือว่าการได้ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ อันนี้ก็ดีมากๆเช่นกัน ถ้าคุณกำลังเสาะแสวงหา ทีนี้แหละ การที่คุณเสาะแสวงหาอะไร ใหม่ๆกับตัวเองนะคะ จะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ จะทำให้คุณได้ connection ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น จงเชื่อมั่นในในตัวตนของคุณ นี่คือ energy ของคุณใบแรกเลยนะคะ สวยงามมากๆ ชาวราศีธนูนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Three of Pentacles ค่ะ หรือว่าสามเหรียญ แล้วก็หนึ่งดาบ เชื่อว่าคุณมั่นใจตัวเองมากๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง การวางแผน การโฟกัส การตั้งใจ รายละเอียด ดีเทล ของคุณ รายละเอียดทุกอย่างในชีวิตเลยสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก หรือว่าการงานความ การงาน การเงิน หรือสุขภาพ สิ่งที่คุณกำลังที่จะเรียบเรียงลำดับความสัมพันธ์ของชีวิต เรียบเรียงการกระจายนะคะ ความฝันกระจายความเป็นจริง หรือว่ากระจายความเสี่ยงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ดีมากๆ แล้วก็ดีมากที่สุด เพราะว่า เมื่อเรามองไปยังอนาคตข้างหน้า เราไม่รู้ว่าความฝันหรือว่าความสุขของเรามันจะเกิด มันจะเกิดขึ้นไหมนะนะคะ ความฝันจากความสุขมันจะเกิดขึ้นไหม หรือว่าความสุข จากความฝันมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากที่จะให้มันเกิดขึ้น แล้วก็อยากที่จะเป็นดั่งใจเราที่เราอยากมีความฝันแบบนี้ หรือว่าการโยกย้ายแบบนี้ ขอให้คุณตรง จงตั้งใจว่าสิ่งสิ่งนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้น การวางแผนแล้วก็โครงสร้างสิ่งที่คุณกำลังทำสำคัญมากๆ แล้วก็การคิด การคิดหลักการเหตุและผล การคำนวณนะคะ เอ๊ะ มันคุ้มได้คุ้มเสียไหม มันจะเป็นยังไงต่อไป เราวางแผนแบบนี้แล้ว เราจะมีแผนสำรองยังไง แล้วเราจะตัดสินใจยังไง เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจที่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิต ตัดสินใจที่คุณจะ เดินทาง ตัดสินใจที่คุณจะรับตำแหน่ง ตัดสินใจที่คุณจะลงทุน ที่จะเปลี่ยนแปลง ที่จะวางแผนการเงินอย่างจริงจัง หรือว่าคำนวณในเรื่องของการเปิดร้านใหม่นะคะ หรือว่าไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆของคุณ จะทำให้คุณได้แตกยอดออกไปสู่ งานอดิเรก งานเสริมจ็อบอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกัน หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังมีอยู่ในตัวตนของคุณเอง เขาเรียกว่าอนาคตที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงอะ วางแผนดีๆ เข้าใจไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เข้าใจในสิ่งที่คุณชอบและสิ่งที่คุณ ที่คุณสนใจ จะทำให้คุณได้ต่อยอด ต่อยอดไปเรื่องความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จ ความ ไอเดียใหม่ๆ ความสว่าง แสงสว่าง ความชัดเจน คำตอบบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้คำตอบ คุณกำลังได้ตัดสินใจกับหนทางใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ในชีวิตแน่นอน เชื่อว่าตอนนี้ก็อาจจะมีหลายๆท่านแล้วที่รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะตัดสินใจสักทีหนึ่ง หรือกำลังที่จะออกแบบวางแผนไลฟ์สไตล์ของชีวิตของตัวเอง หรือว่ากำลังที่จะโยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้คุณตื่นเต้นนะคะ ในช่วงนี้ หรือว่าการเดินทางบางอย่าง การตัดสินใจบางอย่าง ในการเปลี่ยนแปลงอาชีพของตัวเอง ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จที่มากกว่านะคะ และการตัดสินใจของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มีความสุข เป็นความสุขที่มันรู้สึกมันยาวไปเลยอ่ะ มันรู้สึกเป็นความสุขแห่งความฝันยาวไปเลยนะคะ นั่นแหละคือการตัดสินใจที่ดีมากๆ แล้ว intuition ของคุณนะคะ หนึ่งถ้วย intuition ความฝันความสุขของคุณพลังในตัวตนของคุณ เมื่อคุณมีไฟแห่งพลังแล้ว คุณก็จะต้องมีการวางแผน มีการคิดนะคะ การต่อยอดการเปลี่ยนแปลงการคิดอะไรใหม่ๆ แล้วก็การ create บางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นที่จะทำ ใช้ intuition ของคุณ ใช้ความใส่ใจ ใช้ความสุข สัญชาตญาณบอกคุณว่าอะไรนะ สัญชาตญาณบอกให้คุณได้ ได้เข้าสู่โหมดอะไรในตัวเอง ให้เลือกทำสิ่งใดหรือได้คำตอบอะไรก็คือได้คำตอบจากตัวเอง เอ๊ะ เราเคยถามสิ่งนี้ไว้นี่ อะ อยู่ๆ สิ่งนั้นมันปรากฏเกิดขึ้นละ ให้เราอยากที่จะทำ ให้เรา ให้เรารู้ว่าจากที่เราคิดก่อนหน้านี้ จากที่เราตัดสินใจไม่ได้ก่อนหน้านี้ อยู่ๆ ช่วงเนี้ยมันตัดสินใจได้ละ มันรู้สึกเห็นผลลัพธ์ละ มันรู้สึกว่าใช่ละ มันรู้สึกคือสิ่งที่ตามหา มันรู้สึกสิ่งที่อยากที่จะไขว่คว้ามันมาให้ได้ เชื่อใน intuition ของคุณนะคะ เพราะว่าการเดินทางใหม่ๆของคุณจะนำพาให้คุณได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต แล้วก็แง่มุมมองใหม่ๆ หรือว่าการค้นหาแสวงหาตัวตนของคุณจริงๆ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ และมีการเปลี่ยนแปลงระยะยาวและระยะใกล้ด้วยเช่นกัน และก็ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้พบเนื้อคู่ด้วย การสื่อสารการพูดคุยนะคะ กำลังที่จะออกมา นั่นหมายถึงว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดไว้อะ มันกำลังที่จะเห็นผลลัพธ์ อะไรบางสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกวางแผนไว้ มันกำลังได้เป็นไอเดีย นะคะ วางแผนไว้มันกลายเป็นไอเดียบางอย่างที่จะทำให้คุณได้เกิดผลลัพธ์เกิดขึ้นจริง ข่าวดีมากนะคะ เป็น energy ที่ดีมากเลย เจ็ดถ้วย เด็กถือดาบ คือการสื่อสารการพูดคุยการวิเคราะห์ให้ดีนะคะ ทุกอย่างถ้าเราไม่ทำอะไรก็ยิ่งมีความเสี่ยง เราก็ต้อง คือเราไม่ทำงานเราก็มีความเสี่ยงใช่ไหม ไม่ทำงานก็ยิ่งมีความเสี่ยงเลย จะไม่มีเงิน แต่ถ้าเราทำงานอยู่แล้ว แล้วเราอยากที่จะมีบางอย่างอนาคตที่ดีกว่า มันก็ต้องมีงานที่หนึ่งงานที่สองตามมา เพื่อลดความเสี่ยงในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เอ ไอ เข้ามามากขึ้นนะคะ เอ ไอ เข้ามาการลดจ้างอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยน หยุดชะงักกับบางอย่างเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวตนของคุณ ผลักดันให้คุณอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆในตัวเอง และบอกได้เลยค่ะว่า การวางแผนไอเดียความคิดสร้างสรรค์ การเป็นตัวตนของคุณ แล้วก็ ความมีความสนใจไลฟ์สไตล์บางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณ ทำให้คุณได้ ทำให้คุณได้ค้นหาความจริงของความฝันของคุณที่กำลังจะปรากฏให้คุณ และได้เห็นผลลัพธ์จากความสำเร็จในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ Six of Cups พลังงานความสุขกำลังเกิดขึ้นกับคุณ เป็นความสุขที่คุณกำลัง รอคอยหรือว่ากำลังค้นหานะคะ ใครคุณกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอจากใครที่เป็นคนไกลคนแดนไกล และมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานสร้างครอบครัวย้ายถิ่นฐานไปอยู่ กับคนรักคู่รัก แล้วก็ใครบางคนจะกลับมาหาคุณอาจเป็นคนรัก หรือคนรักเก่าหรือว่าอะไรเก่าๆที่รู้สึกเป็นคนที่ผูกพันกันมาแล้วนะคะ เป็นเรื่องของ soul connection หรือว่า spiritual connection ที่จะดึงดูดเข้ามาได้พบเจอเป็นเนื้อคู่จริงๆ เข้ามากลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ และหลายๆท่านก็กำลังได้การติดต่อจากใครบางคนที่ห่างหายไปนานแสนนานนะคะ ได้พบเจอได้พูดคุยกันได้อัปเดตชีวิตกัน หรือคุณอาจจะได้โยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่างไปอยู่ในในที่ที่บ้านนะคะ หรือว่ากลับไปสู่กับอะไรเดิมๆของตัวเองนะคะ กลับไปสู่สิ่งเดิมๆอะไรเดิมๆ แต่ก็ต้องอดใจหน่อยนะคะ อดใจหน่อยจริงๆ สี่ถ้วย ความมุ่งมั่น ความจริงจัง แล้วก็ความอดทนของคุณไม่สูญเปล่า เมื่อระหว่างทางเราอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่เข้ามารบกวนเรา ทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเจอเหตุการณ์นั้น แต่เราต้องเจอ มัน มันก็ป้องกันยาก แต่สิ่งที่เรามีคือความอดทน แล้วก็สติสมาธิที่ต้องอยู่กับตัวเอง อะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังรอคอย กำลังลุย กำลังสร้างนั้นน่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง แล้วมันกำลังเห็นผลลัพธ์จริงๆ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คำตอบที่ยังไม่ได้จะได้รับคำตอบในสิ่งที่รอคอยนะคะ ก็อดใจหน่อยนะคะ กับสิ่งที่ที่กำลังจะได้รับ รับรองว่ามันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่าคุณสู้มาไกลมากแล้ว แล้วกว่าที่จะไปถึงวันนั้นมันก็ต้องสู้อีกยาวไกล เพราะฉะนั้นอะไรที่รู้สึกว่าหมดไฟ อะไรที่รู้สึกว่าเบื่อ อะไรที่รู้สึกว่ามันยังไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อคุณดึง passion ของคุณขึ้นมา ไม่ให้ตัวเองรู้สึกหมดไฟนะคะ เติมพลังเติมไฟให้กับตัวเรา เติมความสุขให้กับตัวเราเสมอนะ หาความสุขให้กับตัวเอง แม้ว่าบางทีบางครั้งประสบการณ์ที่ผ่านมามันจะทำให้เรารู้สึกว่าท้อเหลือเกิน แต่คุณก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จได้ด้วยฝีมือของคุณ ได้ ได้ด้วยความพยายามนะคะ ของคุณนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะติดต่อพูดคุยกับใครอะไรยังไง ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจหรือว่าปรึกษาเพื่อนปรึกษาครอบครัวก่อนนะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆ Three of Swords หรือว่าสามดาบนั่นเองค่ะ ความวิตกกังวลความเครียดอุปสรรคมีเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่คุณ แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นว่านี่คือบางอย่างที่กำลังทำให้คุณได้ชะลอในบางเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชะลอในเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างที่คุณรู้สึกลังเล ชะลอบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการทำอะไรอย่างรวดเร็วหุนหันเกินไป ให้ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ดูแลหัวใจตัวเองนะคะ การดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจจิตวิญญาณ สุขภาพอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างเลย ภายในตัวเอง สุขภาพร่างกายใส่ใจตัวเองให้มาก ตัดสิ่งที่เป็นรบกวนออกไปนะ ฮีลใจตัวเองให้มากที่สุด สิ่งที่คุณเข้มแข็ง สิ่งที่คุณหนักแน่นไว้ พลังใจของคุณมี ทุกอย่างมันก็จะเริ่มดีขึ้น เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะคลี่คลาย เมื่อคุณรู้สึกว่าตระหนักบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองอย่างชัดเจน สิ่งที่คุณจะต้องเจอคือผลักดันตัวเองขึ้นมานะคะทำสิ่งนั้นให้ได้ ลุยสิ่งนั้นให้ได้ และก็ฮีลใจเติมพลังให้กับตัวเราเองเสมอเหมือนเราชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ ที่เราจะต้องมีแบตดีๆ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย คุณเท่านั้นที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเอง คุณเท่านั้นที่ปกป้องหัวใจตัวเอง คุณเท่านั้นที่เป็นกรอบ ปกป้องกำบังนะคะ สิ่งลบๆ ให้หัวใจของตัวเอง แล้วก็ให้ทุกอย่างทุกส่วนของร่างกายของคุณด้วยเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เพราะความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ได้มาง่ายๆเลยนะคะ นี่คือสิบถ้วย สายรุ้งอันทอดยาวออกไป ฟ้าหลังฝนย่อมสดใส อะไรที่คุณวางแผน อะไรที่คุณแพลนไว้ คุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณเชื่อไหมว่าความสำเร็จนั้นมันเกิดจากความสำเร็จในการมองอนาคตในวันนี้ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ไลฟ์สไตล์อะไรใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ การคิดการวิเคราะห์หรือว่าการใส่ใจหัวใจสุขภาพร่างกายทุกอย่างมันองค์รวมมันคือมันคือชีวิตเราหมดเลย เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณกำลังจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ หาสมดุลให้กับตัวเอง เพราะว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์ เกิดจากสมดุลที่เรากำลังทำอยู่นะคะ มากไปไม่ดีน้อยไปไม่ดีหาสมดุลปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองเสมอ และคุณจะค้นพบความสุขของคุณที่เกิดจากตัวตนของคุณจริงๆ ที่เกิดจาก ร่างกายจิตใจ จิตวิญญาณของคุณที่ผสมผสานนะคะ ผสานเป็น หนึ่งเดียวกัน เพื่อที่จะได้แข็งแกร่ง เข้มแข็ง แล้วก็มีความสุขต่อต้านสิ่งลบๆที่เข้ามาก่อกวนนะคะ ขอคำตอบของชาวราศีธนู ขอคำตอบของชาวราศีธนูค่ะ เชื่อว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ และบางสิ่งบางอย่างกำลังจะทำให้คุณได้รู้ว่า อะไรก็ตามแต่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั้น มันกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะ timing ของชีวิต และ timing ของชีวิตนั้นสำคัญมากๆ forgiving and learning เติม learning เข้าไปนะคะ forgiveness การให้อภัย forgiving and learning การเรียนรู้แล้วก็ให้อภัย เพราะอะไรก็ตามแต่ค่ะ ให้อภัยตัวเอง เคารพตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอสิ่งที่ดีกว่า คุณกำลังเจอสิ่งที่มีคุณค่า คุ้มค่ากับการรอคอย นี่คือความ abundance สิบถ้วยก็คือความ abundance ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินทองไหลมาเทมา อนาคตที่ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า เพราะตอนนี้คุณต้องการอนาคตที่ดีกว่าที่จะเกิดขึ้น ไม่อยากที่จะเสียใจเจ็บปวด ไม่อยากที่จะ สูญเสียอะไรแล้ว อยากที่จะมีอนาคตที่มีแต่เงินทอง มีแต่ความสุขสบายใจ อุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น การให้อภัยอโหสิกรรม ให้เกียรติตัวเอง เคารพตัวเอง และคุณกำลังได้พบเจอพบรักที่เข้ามาเป็นคู่รักคู่ชีวิต สร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองค่ะ และนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย Let's go ค่ะ เดินหน้าไปต่อเลย perfect timing ที่พูดไว้เมื่อสักครู่นะคะ ความ abundance กำลังจะเกิดขึ้น ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ